การทำงานหนักและมีความมุ่งมั่นนั้นคือสิ่งสำคัญในชีวิตก็จริง แต่หลายคนครับมักจะหักโหมหนักจนเกินไป จนลืมพัก ลืมจัดการตัวเอง สุดท้ายก็อาจจะทำให้ตัวเองเหนื่อยล้าจนเกินไป เหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยทั้งกาย แต่สุดท้ายก็ยังไปไม่ถึงเป้าหมายสักที การเลิกดันทุรัง และปรับวิธีการทำงานอย่างชาญฉลาดนั้น จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น10 เท่า คลิปนี้จะพาไปดูวิธีคิดในการปรับแนวคิดการทำงานของคุณ ให้คุณได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสำเร็จอย่างยั่งยืน ข้อ 1 การหยุดพักผ่อนสม่ำเสมอจะช่วยให้สมองคุณสดชื่นมากขึ้น พร้อมกับการทำงานมากขึ้น การทำงานโดยไม่พักทำให้สมองนั้นมีความอ่อนล้า และขาดความคิดสร้างสรรค์ การพักระหว่างการทำงานนั้นจะช่วยฟื้นฟูพลังงานให้กับคุณ การพักจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นเมื่อกลับมาทำงานอีกครั้ง การหยุดพักเป็นวิธีลดความเครียดที่ดีที่สุด เช่น คนที่แบ่งเวลาพักทุกๆชั่วโมง เช่นเขาจะนั่งหลับตา หรืออาจจะทำสมาธิ เวลาที่เขากลับมาทำงานนั้น เขาจะทำงานได้ดีมากขึ้น มากกว่าคนที่โหมหนักทำงานจนหมดพลังกายพลังใจ ข้อ 2 การวางแผนล่วงหน้าช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายมากขึ้น การทำงานโดยไม่มีแผนนั้นทำให้เรามีแต่เสียเวลา การวางแผนนั้นจะช่วยให้เรารู้เป้าหมายที่ต้องการในชีวิต การที่คุณมีการวางแผนที่ชัดเจนนั้นจะทำให้คุณไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป แต่คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องใส่พลัง เมื่อไหร่ที่ควรจะพักผ่อน เมื่อไหร่จะต้องทำงานที่สำคัญมาก สำคัญน้อย การมีแผนนั้นช่วยให้คุณจัดการเวลาได้ง่ายขึ้นสำหรับการทำงาน การพักผ่อนและการใช้ชีวิต ตัวอย่างเช่น คนที่วางแผนงานรายวันทำให้การทำงานเสร็จตามเวลา แล้วเขาก็มีเวลาพักมากขึ้น ข้อ 3 เลิกคิดว่าการทำงานหนักเท่านั้นจึงจะสำเร็จ การทำงานหนักนั้นไม่จำเป็นต้องโหมหนักจนตัวเองเนี่ยล้มป่วยหรือว่าไม่ไหว แต่ต้องทำงานอย่างชาญฉลาดให้มากขึ้น การทำงานให้ฉลาดกว่าทำให้เราสำเร็จได้โดยไม่ต้องเหนื่อยมาก ความสำเร็จมาจากการที่คุณบริหารเวลาและพลังงานของคุณ การทำงานหนักบางครั้งก็อาจจะทำให้คุณสูญเสียสมดุลในชีวิตได้ เช่น คนที่จัดการเวลาทำงานและเวลาพักผ่อนอย่างสมดุล ทำให้มีทั้งสุขภาพกายและใจพร้อมรับความสำเร็จ ข้อ 4 การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้ การตั้งเป้าหมายที่ไม่เหมาะสมนั้นทำให้เราดันทุรังและก็หมดกำลังใจ เป้าหมายที่เป็นไปได้นั้นจะทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนั้นจะช่วยลดความกังวลให้กับคุณได้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความสำเร็จนั้นมันง่ายขึ้น สบายขึ้น น่าลงมือทำมากขึ้น เมื่อเป้าหมายนั้นมันเข้าถึงได้ ถ้าเป้าหมายของเรานะครับมันมีความทุกข์มากกว่า ทุกกายทุกใจอีกหน่อย เราก็จะไม่มีวินัยทำมันแล้ว เช่น คนที่ตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์เล็กๆทำให้เขาเห็นความก้าวหน้าทุกสัปดาห์ อย่าลืมว่าการลงมือทำเล็กๆนั้นทำให้คุณสำเร็จก้าวหน้าใหญ่ขึ้นได้ ข้อ 5 การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและไม่ยึดติด การยึดติดกับงานทำให้คุณโหมงานหนักจนเกินไป จนลืมที่จะสนุกกับสิ่งรอบตัวคุณ การปล่อยวางนั้นทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดี การยืดหยุ่นนั้นจะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้นในชีวิต ความสำเร็จมักจะเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ได้เครียด ไม่ได้กดดันตัวเองมากจนเกินไป เช่น นักธุรกิจที่เขาปล่อยวางเรื่องงานในเวลาว่างทำให้เขามีไอเดียใหม่ๆ กลับมาเสมอ ข้อ 6 อย่าให้ความกังวลเรื่องความสำเร็จนั้นมาบั่นทอนสุขภาพจิตและอารมณ์ของคุณ ความกังวลทำให้เราทุ่มเทมากจนเกินไป จนเราไม่มีความสุขเลยกับสิ่งที่เราทำ ความกังวลทำให้เราเสียสมาธิและรู้สึกเหนื่อยง่าย การรู้จักผ่อนคลายซะบ้าง จะทำให้เรามีความสุขในปัจจุบันกับการทำสิ่งที่เรารัก การลดความกังวลนั้นจะช่วยให้เราได้มองเห็นทางออกที่สร้างสรรค์มากขึ้น เช่น คนที่หายใจลึกๆและทำสมาธิเมื่อเขารู้สึกเครียดทำให้สมองเขาโล่งในระหว่างการทำงาน ข้อ 7 การหยุดและทบทวนคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จ บางครั้งนะครับ การหยุดเพื่อทบทวนทำให้เราเห็นสิ่งที่ผิดพลาดไป และปรับแก้ไขได้ทันเวลาด้วย การทบทวนจะทำให้เราได้เห็นว่าเราทำอะไรไปแล้ว และยังต้องปรับปรุงอะไร อะไรที่มันพลาด อะไรที่มันทำได้ดี คุณจะได้รู้ครับ การหยุดชั่วคราวช่วยลดความเหนื่อยล้าได้ การทบทวนช่วยให้เรารู้จักวางแผน หลังจากที่คุณทำโปรเจกต์เสร็จ คุณอาจจะหยุดและทบทวนว่ามีอะไรที่คุณจะต้องปรับให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป ข้อ 8 การให้ความสำคัญกับการนอนพักอย่างเพียงพอ การนอนจะทำให้ร่างกายคุณและสมองคุณฟื้นฟูเพื่อรับมือกับงานใหม่ๆ การนอนนั้นทำให้สมองตื่นตัวและมีไอเดียสร้างสรรค์อย่างแท้จริง การนอนนั้นช่วยคุณมีพลังงานสำหรับวันถัดไป การพักผ่อนอย่างพอเพียงนั้นจะลดความเสี่ยงที่คุณจะเครียดและมีอาการป่วย เช่น คนที่เข้านอนตรงเวลาทุกคืนทำให้เขามีพลังงานพร้อมสำหรับทำงานวันถัดไป ข้อ 9 การออกกำลังกายจะช่วยให้สมองคุณสดชื่นและก็มีพลังมากขึ้น การออกกำลังกายนั้นจะช่วยลดความเครียดและทำให้จิตใจคุณสดใสขึ้น มันจะช่วยปรับอารมณ์ของคุณเมื่อคุณเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้น โทนี่ โรบินได้บอกว่า motion create emotion การเคลื่อนไหวที่ดีจะสร้างอารมณ์ที่ดีใหม่ครับ การออกกำลังกายนั้นจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีและสมองโล่งขึ้น การเคลื่อนไหวร่างกายนั้นทำให้คุณมีพลังในการทำงาน การออกกำลังกายนั้นทำให้เราคิดบวกและก็มีสมาธิมากขึ้น เช่น คนที่วิ่งทุกเช้าก็จะมีสมาธิและทำงานได้ดีตลอดทั้งวัน ข้อ 10 การไม่คาดหวังสูงจนเกินไปจะช่วยลดแรงกดดันให้กับคุณ การที่คุณตั้งเป้าหมายเหมาะสมนั้นคือไม่ใหญ่ไปไม่เล็กจนเกินไปทำให้เราไม่โหมหนักจนเกินไปคืออยู่ในความพอดีนะครับ การไม่คาดหวังสูงจนเกินไปจะทำให้เราไม่รู้สึกผิดหวังง่ายๆ การลดแรงกดดันนั้นจะช่วยให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ คุณจะสามารถยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวได้ดีมากขึ้น เช่นคนที่คาดหวังให้ตัวเองพัฒนาขึ้นทีละน้อยก็จะทำให้เขามีความสุขและความก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป ข้อ 11 อย่าลืมชื่นชมและให้รางวัลตัวเองด้วยนะครับ การที่คุณให้รางวัลตัวเองคือการเสริมแรงที่ดีที่สุดทำให้คุณมีพลังมีความสุขในการทำงานครั้งถัดไป การชื่นชมตัวเองนั้นดีกว่าการตัดพ้อตัวเองเพราะมันทำให้คุณรู้สึกดีเสริมความมั่นใจ การให้รางวัลให้กับตัวเองทำให้คุณรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจในความสำเร็จเล็กๆน้อยๆและเห็นคุณค่าของมันด้วย การให้รางวัลนั้นจะทำให้เราไม่หมดกำลังใจ เช่นคนที่ให้รางวัลตัวเองด้วยการพักผ่อนไปเที่ยวตามต่างจังหวัดก็ได้เมื่อเสร็จโปรเจกต์สำคัญทำให้เขาได้ชาร์จพลังแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นครับ ข้อ 12 เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าพอแล้ว การรู้ขีดจำกัดของตัวเองทำให้เราไม่โหมงานหนักจนเกินไป การยอมรับว่าตอนนี้ตัวเองจะต้องพักได้แล้วหรือว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น จะทำให้เรามีสมาธิในระยะยาวมากขึ้น ความสามารถในการหยุดพักเป็นสัญญาณของความฉลาดในการทำงานคือทำงานด้วยให้เต็มที่ 100% แต่เวลาพักก็พักเต็มที่ 100% เช่นเดียวกัน คุณก็จะมีพลังที่จะกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่เช่นคนที่รู้จักหยุดงานเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อกลับมาทำงานในวันถัดไปก็จะมีความสดชื่นมากกว่า ข้อ 13 อย่าละเลยการใช้เวลาทำสิ่งที่คุณรัก การใช้เวลากับสิ่งที่คุณรักจะฟื้นฟูพลังใจทำให้คุณสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับเช่นแบ่งเวลาว่างทำให้คุณได้ออกกำลังกายวาดรูปฟังเพลงไปเต้นก็ได้ให้คุณได้สดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายอย่างแท้จริง การทำสิ่งที่คุณรักจะทำให้คุณมีความสุขและมีแรงบันดาลใจ การรู้จักใช้เวลาให้ดีนั้นจะช่วยให้คุณมีความสมดุลมากในชีวิต เช่นคนที่ใช้เวลาว่างเล่นกีตาร์หรือว่าอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพลังและเขาก็มีความสดชื่นมากขึ้น ข้อ 10 ฝึกการนั่งสมาธิเพื่อลดความเครียด การฝึกสมาธินั้นทำให้จิตใจของเราสงบสุขจริงๆปล่อยวางความเครียดไม่เครียดจากการทำงานหนัก สมาธินั้นจะทำให้คุณสามารถจัดการความคิดได้ดี การฝึกสมาธิจะลดความเครียดที่สะสมตามสมองตามร่างกายทุกๆอวัยวะ สมาธิจะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น เช่น คนที่ฝึกสมาธิก่อนนอนจะทำให้เขานอนหลับสบายและสดชื่นเมื่อตื่นขึ้นมา ข้อ 15 การปรับทัศนคติช่วยให้ทำงานได้อย่างมีความสุข ทัศนคตินั้นช่วยให้คุณมีแรงใจในการทำงาน ทัศนคติที่เป็นบวกนั้นจะทำให้คุณมีความสุข แม้คุณจะทำงานหนักก็ตาม การเปลี่ยนมุมมองนั้นจะช่วยให้คุณไม่เครียดกับเป้าหมายจนเกินไป คุณก็จะรู้สึกภูมิใจในความก้าวหน้าของตัวเอง เช่น คนที่เลือกมองว่าความท้าทายนั้นเป็นโอกาสใหม่ ทำให้เขาทำงานด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง การเลิกดันทุรังและโหมงานหนักจนเกินไป จะช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้ดีขึ้น จงเลือกวิธีการที่ชาญฉลาด แทนการทุ่มเท พลังงาน ร่างกายที่เกินความจำเป็น เพราะว่าความสำเร็จที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การรู้จักพอและมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ มีใครเห็นว่ามีประโยชน์ไหมครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวันนะครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ